สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะฮะ วันนี้มากับผมนะครับ เปิดกล้องนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าอยากให้ดู การเล่นเกมนี้นะครับ แล้วก็อยากโชว์หูฟังอันใหม่นะครับ HyperX นะฮะอันนี้ได้มาถือว่าทีเด็ดมากสามารถใช้ต่อกับจอย PlayStation 4 ด้วยได้นะครับผมนะฮะก็เป็นเกมที่เด็ดทีเดียวแล้วก็เกมที่ผมจะเล่นต่อไปนี้ชื่อเกมว่า Flower นะครับไม่ได้ชื่อเกมว่าดอก ไม่ใช่ชื่อเกมว่าอีดอก เป็นเกมดอกไม้นะครับ เป็นการพาดอกไม้ร่อนไป แล้วได้ยินว่าเกมนี้ soundtrack ของเกมเนี่ยค่อนข้างจะไพเราะเพราะพริ้งสนอหูมากทีเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้น และการบังคับเนี่ยคือต้องใช้จอยบังคับ เหมือนขับรถ เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยต้องมาเล่นให้ดูแบบเปิดกล้องกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วเนื่องด้วยความเห่อหมอยนะครับที่จะโชว์หูฟังอันนี้นะครับ HyperX ซึ่งเขาเป็นโครงเหล็กโครเมียมแกร่งกล้ามากนะฮะแจ่มปะ เราเลิกอวย เอาไหนดีนะครับ ไปดอก ดอก ดอก ดอกนี้ดิ ไปดอกสีเหลืองนะครับ จะให้ดูว่ามันต้องบังคับอย่างนี้นะฮะอ๋อ เราจะดูว่า <coughs> หูฟังเราเนี่ยจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ เข้าไปครับ <coughs> เข้าไปดูว่าเกมมันเป็นยังไง แล้วก็จะมันแค่ไหนเหมือนซิ่งรถไฟเหาะ จริงๆนะครับ มันเป็นแนวเกี่ยวกับว่าเมื่อ โลกเนี้ยเกิดความแห้งแล้งนะครับ แห้งแล้งแล้วแบบแห้งแล้งเลยอ่ะ แล้วเราเป็นกลีบดอกไม้เล็กๆกลีบเดียวนะฮะที่จะต้องไปกู้โลก เรียกกู้โลกเลยดีเปล่า เหมือนกับว่าช่วยให้ธรรมชาติฟื้นฟูกลับมาเป็นเหมือนเดิม กลับมาสดใสเหมือนเดิมนะครับ เราเป็นกลีบดอกไม้เล็กเนี่ยเราต้องไปอุ้ยเสียงเข้าดีมากอ่ะ ใช้ได้ คือผมไม่เคยเล่นเกมใช้หูฟังมาก่อนเพราะว่าผมเป็นคนเจ็บหู แต่ว่าอันนี้มันครอบหูได้ดีมาก แจ่มแมว ถือว่าได้ของดีมา ไปดูกัน เราเป็นเพียงกลีบดอกไม้บ้านๆนะครับกลีบหนึ่งนะครับ เราก็ ปลดมันออกก่อน <laughs> ลงมา เอ้ย ลงมา นายลงมา บูทบูทบูท แอนแอน นะครับ เก็บกลีบดอกไม้นะครับ มีเพื่อนแล้วนะครับ เพื่อนที่ว่าคือเพื่อนตามหลังเห็นป่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ นะครับ แวะไป หักหักเอาหน่อยอ๋อ ขึ้นไป เห็นเลขขาวๆเห็นเลขขาวๆอู้ตรงนี้ขาวเต็มเลยเดี๋ยวก่อน เลี้ยวก่อน เลี้ยวก่อน งอ ไปเก็บตรงนั้นให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ เอาว่ะ นะครับ ไงล่ะ ไงล่ะ เนี่ย เฮ้ย นาย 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 เราต้องสไลด์ดิวะ เฮ้ยเสียงเพลงเพราะมากผมชอบ แล้วก็ตอนนี้มันเข้าหูรุนแรงมาก ถือได้ว่า เสียงแจ่มพอสมควร คือที่ต้องเปิดกล้องเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ไงเราจะไม่เห็นว่า เราลำบากขนาดไหนเวลาเราเล่น ตรงนั้นมีดอกไม้ครับให้เราเดินทางไปเดินทางไป คือตอนนี้จะมีพื้นที่สีเทาๆเห็นไหมครับเมื่อเราไปชนเนี่ยมันจะกลับมา สดใสเหมือนเดิมนะครับ เยอะมาก โอเค โอเคเราสะสมสะสมสะสม ขึ้นไปหน่อย ชวับชวับ ครับผม มานะครับเป็นไงอะ ทำให้พื้นที่โลกนะครับกลับมาสดใสเหมือนเดิมอ้อมหลังก่อนรู้สึกเราจะมีบางหลังที่เรายังไม่นั่น อัน โอเค เป็นเกมอินดี้ที่ผมชอบมากนะครับชื่อเกมว่า Flower แต่ว่าลงใน PS3 PS4 นะ เกมนี้คนทำคนเดียวกับทีมงานทีมที่ทำอ่ะเป็นทีมเดียวกับเกม Journey นะครับ Journey ไอที่น้องผ้าผิวนะฮะ เอาอะ ไปเลยฮึบ เหมือนเรามา ทำให้ธรรมชาติของโลกนี้นะครับกลับมาเป็นสดใสเหมือนเดิม เลี้ยวเลยลูกธรรมชาติลูก เลี้ยวเร็วเร็วเร็วลูกเร็วลูก วัน เฮ้ย มีดอกไม้โผล่ขึ้นมา เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เยี่ยมครับ โหแจ่มแมวแจ่มกระเด้า เดี๋ยวเราไปดูนะฮะคือตอนนี้ รู้สึกว่า เสียงก็ไพเราะนะครับแล้วก็รู้สึกได้กลิ่นธรรมชาตินะครับโปรยปลายเข้ารูจมูก แจ่ม ไปลูกไปต่อ ไปต่อครับไปต่อครับไปต่อครับ แอดแอดชนชนชน งอ เกมนี้เป็นเกมนานแล้วนะแต่ว่าผมก็ซื้อมาไว้นานแล้วเหมือนกันแต่ผมไม่รู้จะ cast ยังไงไง เพราะว่าเอ้ยจะเปิดกล้องดีไม่เปิดกล้องดีนะเพราะว่ามันซิ่งมากโอ้โหว่าสัตว์เลย โอเค เยี่ยมเราทำให้ธรรมชาติกลับมาสดใสเขียวขจีเหมือนเดิมพร้อมกับบทเพลงอันไพเราะที่เข้ารูหูเราอย่างรุนแรง เอาว่ะ เฮ้ยตรงนี้ยังดำอยู่เลยอ่ะยังเทาอยู่เลยอ่ะยังไม่เขียวขจีเลย มาครับกู้โลกกันดีกว่าเจ้ากีบดอกไม้ตัวน้อย เอาดิวะ โอ้โห โอ้โหให้รู้บ้างใครเป็นใคร เอาละครับตรงกลางขึ้นมาแล้วนะครับจุกหนึ่ง ลงไปลูกลงไป หักเลี้ยว มัด นั่นแหละครับ นั่นแหละครับผมนั่นแหละครับผมโอ้โหโอ้โหไงละมึงไงละมึง โอ้ยิ่งกว่าโตเกียวดิฟนะครับนี่ flower ดิฟไอ้ฝัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เยี่ยม กูหาตัวเอง ครับถึงเนินแล้วครับถึงเนินที่เรา ต้นสุดท้ายหรือเปล่านั่นไง ต้นไม้ที่กำลังแห้งกรังนะครับ เราต้องช่วยเขาให้เขากลับสู่ธรรมชาติอันสวยงามอีกครั้งหนึ่งไป ซิ่งดิวะ หมุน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 วาดไหนไม่โตขึ้น แต่ ไอ้ยา อุ้ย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 เดี๋ยวก่อน โอเคกลับไป เรายังไม่ได้ จัดใบต้นนี้โอเคเรียบร้อย เดี๋ยว โอเคครับค่อยๆไป ว้าวมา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  มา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  ไปเร็วไปเร็ว แหวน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  ไอ้จ้า แหวน โอ้โหทีเดียวครับปิด ยังไม่มียังไม่ตอนนั้นยังไม่ได้ โอเคเรียบร้อย โอ้เมื่อยมากตอนนี้เมื่อยมาก <laughs> โอเคได้แล้ว อ่ะ โอ้ วู้ วู้ เราต้องช่วยเหลือต้นไม้ต้นนี้นะครับให้กลับสู่ธรรมชาติอันสวยงามอีกครั้งหนึ่ง yes จงโปรยปลายนะครับเซบงซากุระ บังเงโยชิ บังเคย เป็นการช่วยธรรมชาตินะครับเรามาให้โลกเราสวยนะครับพวกเราต้องช่วยกัน ได้กลิ่นต้นไม้ใบหญ้ารู้สึกดี อยากจะกลับลงสู่พื้นดิน เสียงแม่งแน่นมาก จัดว่า ยอดเยี่ยมกระเทียมดองว้าวนี่อยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อนี่เราเหมือนกับมองใต้โขดหินนะครับน่ารักมุ้งมิ้ง เหมือนกับให้เราดูธรรมชาติว่าเป็นยังไงบ้าง เล่นเกมนี้แล้วมันทำให้เราจิตใจเราปลอดโปร่งนะครับ ปลอดโปร่งแล้วก็สบายใจมากขึ้น มากๆนะฮะ จริงๆมันมีหลายด่านนะครับ เดี๋ยวถ้าอยากดูอีกก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะเล่นด่านอื่นๆนะครับ เนี่ยมันมีหลายกระถางเห็นปะแล้วก็เนี่ยกระถางมันมีเยอะมากเลยเว้ย เฮ้ยทำไมเราต้องเอียงด้วย นั่นแหละฮะท่านผู้ชมมาก็เป็นไงบ้างครับกับเกม Flower นะครับแล้วสำหรับใครที่สนใจเจ้าหูฟัง HyperX เนี่ยฮะก็เดี๋ยวติดตามข่าวสารกันได้เนี่ยลงรายละเอียดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า ของเขาเนี่ยแข็งแกร่งทนทานจริงๆต้องบอกว่า มีไมโครโฟนเนี่ยสามารถถอดเก็บได้นะไมโครโฟนซึ่งมันใส่ตรงนี้นะครับ มันจะใส่เสียบเข้าไป นะฮะ มันจะเสียบไว้อย่างนี้ สามารถถอดเก็บได้ แล้วก็ทนทานมากนะฮะเจ้าไมโครโฟนเนี่ยตัดเสียงรบกวนด้วยนะ สามารถถอดแยกเอาได้อย่างที่บอกรองรับการใช้งานหลายรูปแบบมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากดู Flower ต่อนะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้นะเดี๋ยวจะมาเปิดกล้องกันอีก บ๊ายบาย